การประกวดครั้งนี้ตื่นเต้นนะครับหนึ่งตื่นเต้นเพราะว่ารูปเยอะกว่าทุกปี เราไม่คาดคิดว่าสถานการณ์โควิดนี้ทำให้ผู้ส่งเข้าประกวดมีผลงานมากมายและดีด้วย
ผู้ที่ส่งเข้าประกวดจะต้องอ่านวรรณกรรมเล่มใดเล่มหนึ่ง ซึ่งมีถึง 50 กว่าเล่ม การอ่านหนังสือเนี่ยมันเป็นต้นทางของจินตนาการ และต้นทางของปัญญาความคิดได้ด้วย
เราควรจะสนใจสิ่งรอบข้างเหตุที่เกิดรอบๆในสังคม แล้วก็สามารถหยิบเรื่องราวของหนังสือมาตีความนำเสนอเป็นชิ้นงานจิตรกรรม ไอ้ความคิดที่มันรอบด้านเนี่ยมันจะส่งเสริมพัฒนาการของงานของเราครับ
เข้าสู่รอบสุดท้ายกับโครงการจินตนาการสืบสานวรรณกรรมไทยกับ InTouch ปีที่ 14 กันแล้วนะครับ ในปีนี้มีน้องๆส่งผลงานมามากถึง 1,430 ผลงานจากวรรณกรรมทั้งสิ้นแล้ว 389 เรื่อง มีผู้ที่ผ่านเข้ารอบมาได้ถึง 44 ผลงาน
รูปทั้งหมดที่เราเลือกมาก็คือพวกเราเนี่ยเลือกกันเอง แล้วเลือกของดีมาหมดแล้ว ดังนั้นก็ถือว่าเราก็ยินดีกับทุกรูปที่จะได้รับรางวัลยอดเยี่ยมนะครับ
ภาพเขียนมันเป็นเรื่องของชีวิตแล้วก็ความคิดและวิธีแสดงออก ผมจะตัดสินจากสิ่งที่เขาพูดแล้วก็สิ่งที่เขาทำ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงอารยาพันเหนือ มาจากโรงเรียนอนุบาลวังสามหมอจังหวัดอุดรธานีค่ะ
ผมอยากถ่ายทอดวิถีชีวิต ความประทับใจ ความสวยงามของผีตาโขน
ในภาพนี้ก็แสดงให้เห็นถึงพิธีกรรมทางศาสนา
สะท้อนถึงการดำเนินชีวิตของชาวอีสาน
ไม่ว่าคนไทยจะอยู่ที่ไหน แต่งกายแบบใด ความเป็นคนไทยของเราก็ยังคงอยู่ในหัวใจ
โดยวรรณกรรมที่ผมนำมาเป็นแรงบันดาลใจคือเรื่องกระชาปุระและภาคต่อนครไอยรา
ชื่อผลงานคือเสน่ห์กทม โดยได้รับแรงบันดาลใจในการสร้างสรรค์ผลงานจากวรรณกรรมเรื่องครอบครัวกลางถนน
เล่าเรื่องราวและสอนให้เรารู้สึกถึงความไม่เที่ยงและแก่นแท้ของสัจธรรมแห่งชีวิตได้อย่างแท้จริงครับ
เทคนิคที่ใช้คือการปั้นดินเหนียวรอให้แห้งและนำไปเผาด้วยแกลบ
ผมถือว่าเป็นมิติใหม่ สำหรับการประกวดของเรา ซึ่งกรรมการก็มองเห็นว่ามันเป็นประติมากรรมหรือเปล่ามันจะได้หรือไม่ จากเนื้อหาในวรรณกรรมนั้น เขาเอาแรงบันดาลใจตรงนี้มาทำให้เป็นงานในรูปแบบใหม่
ผมก็ดูใน3ส่วนก็คือเรื่องของความคิดสร้างสรรค์เนื้อหาเรื่องราวต่างๆรูปแบบอันที่สองก็มีความโดดเด่นเฉพาะตัวอันที่สามทักษะ ความสามารถทางด้านศิลปะ
เป็นรูปที่แสดงออก แล้วก็เลือก หัวข้อหรือเลือกวรรณกรรมได้ตรงกับจริตของตัวเขาเอง อย่างชัดเจนเลย
ที่ฉันมาในฝ่ายวรรณกรรมที่ฉันต้องคิดถึงวรรณกรรมเรื่องนั้น และหัวใจของเรื่อง เรื่องนี้พอมองอย่างที่บอกเห็นกระต่ายแล้วจึงเห็นงูทีหลัง เหมือนสังคมในขณะนี้ เราไม่รู้เลยว่าเรากำลังจะถูกกินอยู่
สองรูปเนี่ยมันมี ความเหมือนและต่างกัน ความเหมือนก็คือสะท้อนให้เห็นวิถีของธรรมชาติ
ถ้าเทียบทักษะฝีมือแล้ว ถ้าเราวัดกันตรงนี้เนี่ยสู้อีกคนหนึ่งไม่ได้เลย แต่ผมให้ในความคิดสร้างสรรค์ มากกว่าคนที่มีทักษะสูง
โดดเด่นมาตั้งแต่รอบแรกจนถึงรอบสุดท้าย
ศิลปินมีอุบายมีวิธีเล่าที่ เรียบง่ายแล้วก็เรื่องเล็กๆแต่สามารถเชื่อมต่อแล้วก็ให้ข้อคิด เป็นประเด็นที่สามารถไปตีความต่อได้
เราได้ค้นพบสิ่งที่พิเศษ และสิ่งที่เราหวัง ว่าเด็กเหล่านี้ จะได้อ่านสิ่งที่ตัวเองชอบสิ่งที่ตัวเองรักเรื่องและเนื้อหา แล้วก็นำมาสร้างสรรค์เป็นงานศิลปะที่แตกต่าง
และในส่วนของการให้คะแนนนั้นก็ถือได้ว่า ผลเป็นที่สิ้นสุดเรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับ และผู้คว้ารางวัลชนะเลิศระดับชั้นประถมศึกษานะครับได้แก่น้องนนทพัฒน์พุทธสุดนะครับกับผลงานหน้ากากผีครับ ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้นผู้คว้ารางวัลชนะเลิศได้แก่ เด็กหญิงกัญญณัฐโอสถิตนั่นเองละครับผลงานเสน่ห์กทมครับ ผู้คว้ารางวัลชนะเลิศในระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลายได้แก่ นายธนพงศ์ศรีหมอกกับผลงานตัวไกลใจไทยครับ รางวัลชนะเลิศระดับชั้นอุดมศึกษา ได้แก่ นายพริศวันธนังครับกับผลงานวัฏจักรของชีวิต2เช่นเคยนะครับที่ทาง InTouch เองเปิดให้ทุกท่านที่สนใจครับอยากร่วมมาเป็นเจ้าของผลงานที่น้องๆได้สร้างสรรค์จากวรรณกรรมไทยมากมายนะครับสามารถร่วมในการเป็นเจ้าของกันได้นะครับโดยที่รายได้ทั้งหมดจากการจำหน่ายภาพวาดของน้องๆนะครับจะนำไปรวบรวมครับโดยไม่หักค่าใช้จ่ายใดทั้งสิ้นนะครับจะสมทบทุนมูลนิธิสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดานะครับเพื่อทุนการศึกษาของนักเรียนที่เรียนดีแต่ขาดแคลนทุนทรัพย์สามารถเข้าไปรับชมทั้งหมด 44 ผลงานกันได้นะครับในรูปแบบของ Virtual Exhibition ครับที่ www.intouchstation.com นะครับพร้อมกับอีก 22 ผลงานที่รับการคัดเลือกให้มาจัดร่วมแสดงด้วยรวมทั้งหมด 66 ผลงานนั่นเองนะครับ